ระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปยังท่าวาสุกรีเพื่อประทับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร โอกาสนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาและนางชนาการธีรเวชพลกุลประธานศาลฎีกาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังสะพานฉนวนประจำท่าเทียบเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์องคมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือในฐานะผู้บัญชาการขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลพระกรุณารายงานจำนวนเรือและกำลังพล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปประทับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์กองทหารเกียรติยศถวายความเคารพดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จไปประทับเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์นายเรือตีกลับฝีพายถวายบังคมพลเรือโทสมบัติจูถนอมผู้ควบคุมเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์กราบบังคมทูลพระกรุณารายงานจำนวนฝีพายประจำเรือพระที่นั่ง ว่าที่นาวาเอกคมสันศรีหลงนายเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์กราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเคลื่อนขบวนพยุหยาตราทางชลมารค พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลเลขาธิการพระราชวังรับพระบรมราชโองการแจ้งในเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ให้ยาตราขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเมื่อเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เคลื่อนออกจากท่าวาสุกรีเพื่อเข้าริ้วขบวนกองทหารเกียรติยศถวายความเคารพดุริยางค์บรรเลงเพลงม้าธงชัยเฉลิมพลชาวพนักงานประโคมกระทั่งมโหระทึกสังแตรงอนแตรฝรั่งปีและกองชนะประจำเรือพระราชพิธีประโคมขึ้นพร้อมกันจากนั้นขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเคลื่อนจากท่าวาสุกรีตามชลวิถีท้องน้ำเจ้าพระยาไปยังท่าวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมีพระราชศรัทธาและทรงเลื่อมใสในพุทธศาสนาได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นหนึ่งนิดเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารซึ่งนับเป็นโอกาสอันดียิ่งที่พระสงฆ์นิกรจะได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเพื่อแสดงความจงรักภักดีและถวายพระพรชัยมงคลทั้งยังได้ร่วมชื่นชมความงดงามของขบวนพยุหยาตราทางชลมารคตามโบราณราชประเพณีอันกอบด้วยศาสตร์และศิลป์อันเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติถึงความงดงามตระการตาของขบวนเรือในพระราชพิธีที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและจัดขึ้นอย่างสง่างามสมพระเกียรติขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วยเรือพระราชพิธีจำนวน ห้าสิบสอง ลำ แบ่งการจัดขบวนเป็น ห้า ริ้ว สาม สาย ความยาว หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เมตร ความกว้าง เก้าสิบ เมตร ใช้กำลังพลประจำเรือในขบวนเรือพระราชพิธี รวม สองพันสี่ร้อยสิบสอง นาย โดยริ้วสายนอกประกอบด้วยเรือดั้ง ยี่สิบสอง ลำ และเรือแซง หก ลำ ริ้วสายในขนาบข้างสายเรือพระที่นั่งประกอบด้วยเรือทองขวานฟ้าและเรือทองบ้าบินเป็นเรือประตูหน้าเรือเสือทยานชนและเรือเสือคำรณ และเรือครุฑเตร็ดไตรจักรและปิดท้ายริ้วสายในด้วยเรือเอกชัยเหินหาวและเรือเอกชัยหลาวทองซึ่งเป็นเรือคู่ชักรวมทั้งสิ้น สิบสี่ ลำส่วนริ้วสายกลางเป็นเรือสายสำคัญประกอบด้วยเรือพระที่นั่งสี่ลำได้แก่เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชเป็นเรืออัญเชิญผ้าพระกฐินเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นเรือพระที่นั่งประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์เป็นเรือที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารและเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าเป็นเรือพระที่นั่งสำรองมีเรืออีเหลืองเป็นเรือกลองนอกซึ่งเป็นเรือของรองผู้บัญชาการขบวนเรือเรือแตงโมเป็นเรือกลองในซึ่งเป็นเรือของผู้บัญชาการขบวนเรือพร้อมด้วยเรือตำรวจและเรือแซงรวมทั้งหมดสิบลำโดยขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคจะมีกาบเหี่ยเรือเฉลิมพระเกียรติซึ่งประพันธ์โดยพลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัยประกอบด้วยบทเห่เรือคือบทสรรเสริญพระบารมีบทชมเรือกระบวนบทบุญกฐินและบทชมเมืองการจัดรูปขบวนเรือพระราชพิธีมีลักษณะดุจดาวล้อมเดือนคือเรือพระที่นั่งเป็นเดือนเรืออื่นในขบวนหน้าขบวนแซงและขบวนหลังเป็นดาวล้อมอยู่ทุกด้านเพื่อให้เรือพระที่นั่งมีความสง่างามสมพระเกียรติสำหรับเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินเป็นเส้นทางเดียวกับที่เคยใช้มา ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรคือเริ่มต้นจากท่าวาสุกรีโดยมีการจอดเรือตั้งแต่หน้าสะพานกรุงธนไปถึงหลังสะพานพระรามแปดเรือจะออกจากสะพานพระรามแปดผ่านป้อมพระสุเมรุสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าโรงพยาบาลสิริราชกรมอู่ทหารเรือราชนาวิกสภาพระบรมมหาราชวังหอประชุมกองทัพเรือและถึงวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร
ในรัชกาลปัจจุบันได้มีการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคมาแล้วสองครั้ง ครั้งแรกในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากท่าวาสุกรีไปยังท่าราชวรดิตเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่วนครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง และเป็นขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐินครั้งแรกในรัชกาลทั้งนี้การจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเป็นกระบวนเสด็จพระราชดำเนินทางน้ำที่เป็นราชประเพณีไทยมาแต่โบราณโดยมีหลักฐานชัดเจนตั้งแต่สมัยอยุธยาและในสมัยรัตนโกสินทร์มีการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคมาแล้วหลายครั้ง โดยในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารครวม สิบเจ็ด ครั้ง
เวลา สิบหกนาฬิกาสิบสามนาทีเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เทียบท่าฉนวนน้ำหน้าพระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามในเรือตีกลับฝีพายถวายบังคมแตรเดี่ยวเรือแตงโมเป่าเพลงคำนับพร้อมกันจากนั้นเสด็จขึ้นท่าฉนวนน้ำหน้าพระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามกองทหารเกียรติยศถวายความเคารพดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีผู้บัญชาการขบวนพยุหยาตราทางชลมารคกราบบังคมทูลพระกรุณารายงานพลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์เทียบเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จขึ้นสะพานฉนวนน้ำหน้าพระอุโบสถวัดอรุณราชวราราม จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินเข้าพระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางผ้าไตรเหนือผ่านแว่นฟ้าที่หน้าอาสน์ใกล้เจ้าอาวาสทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธธรรมิสรราชโลกธาตุดิลกพระประธานพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงกราบทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาเจ้าหน้าที่กรมการศาสนากราบบังคมทูลรายงานจำนวนพระสงฆ์จบแล้วทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกรทรงว่านโมตัสสะจบสามหนทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนผ่านแว่นฟ้าแล้วทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง พระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรม เมื่อพระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินออกไปครองผ้าพระกฐินเสร็จแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ถวายเครื่องบริวารพระกฐิน แด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐิน ทรงหลังทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก
จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเกียรติวิสุทธิ์เพชรหมื่นวัยผู้อำนวยการเขตบางกอกใหญ่กราบบังคมทูลเบิกผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินบำรุงวัดเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกแล้วทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทรงลาพระสงฆ์ ในโอกาสนี้เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามถวายพระพุทธนฤมิตจำลองขนาดหน้าตักเก้านิ้วเนื้อทองคำและเนื้อเงินแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายพระพุทธนฤมิตจำลองขนาดหน้าตักเจ็ดนิ้วเนื้อทองคำและเนื้อเงินแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและถวายพระพุทธนฤมิตจำลองขนาดหน้าตัก สามจุดห้า นิ้วเนื้อทองคำและเนื้อเงินแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมาร แล้วเสด็จออกชานหน้าพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาพระพุทธนฤมิตพระพุทธรูปฉลองพระองค์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย วัดอรุณราชวรารามหรือวัดแจ้งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารและเป็นวัดประจำรัชกาลที่สองสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาเดิมชื่อวัดบางมะกอกหรือวัดมะกอกต่อมาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระราชทานนามวัดอรุณหรือวัดแจ้งหลังจากเสด็จยกทัพกลับจากกอบกู้กรุงศรีอยุธยามาเป็นเวลาเช้ารุ่งอรุณที่หน้าวัดแห่งนี้ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงบูรณปฏิสังขรณ์แล้วพระราชทานนามใหม่ว่าวัดอรุณราชธารามและในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชอัญเชิญพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยมาบรรจุไว้ที่พระพุทธอาสน์ของพระประธานในพระอุโบสถและพระราชทานนามวัดว่าวัดอรุณราชวราราม